สุดยอดซอยจุสุดยอดมากเลยครับซึ่งผมขออนุญาตนะฮะอยากจะ แนะนำในเรื่องของร้านอาหารกันหน่อยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าร้านอาหารแต่ละร้านนี้เป็น ระดับเจ้าตำนานทั้งนั้นเลยเลยนะฮะทั้งคนไทยทั้งชาวอินเดียเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับรังสิตเจ้าเก่า นะครับอยู่บนตรงไหนเอ่ยเดินดูได้แล้วก็สั่งกันได้ส้มตำนะฮะพี่มนยกครก เขาบอกว่า เออมีทั้งส้มตำปู ส้มตำไทย ใครแบบว่าอยากถึงพริกถึงขิงหน่อยนะฮะกลับสู่ภูมิลำเนาส้มตำปลาร้า สั่งกันแหมเขาบอกว่าอบอุ่นมาก ที่สุดจริงๆเอาอีกไหม เอาอีกไหม
ถามถาม
อยากตอบ
เอาอีกไหมถามก่อนไหม
นี่จะเอาอย่างเดียวเลยไม่ถามกันเลยนะครับแหมวันนี้อบอุ่นมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้ตอนนี้พักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในเรื่องของแฟชั่นด้วย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ในเรื่องของ เรื่องราวของ วงการบันเทิงด้วยตอนนี้เป็นยังไง
ได้
นะครับตบมือได้กับตอนนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม อ๋ออ๋ออ๋อ ศึกษาทีเดียวนะฮะแล้วก็แหมยิ้มกันไปร้องกันตามได้หมดเลยแล้วก็ยิ้มกันทุกๆคนเลยนะครับเอาละครับต่อไป เป็นคิวของหนุ่มคนนี้แล้ว ไม่รู้ว่าพวกพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะไปพบกับเขาหรือยังพร้อมไหมครับ เสียงเบามากใครพร้อมแล้วขอเสียงดังไปแล้ว เอาละโอเค ถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลาเราไปชมแล้วก็ไป ดูกันพร้อมกันเลยไปพบกับเขาพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะกับหนุ่มคนนี้ครับตุ้ย AF